ตอนที่ 13 ข่าวดี เล็กซัสสีดำจอดเทียบหน้าประตูรั้วบ้านหลังใหญ่ สองหนุ่มสาวจับจูงมือกันเข้าไปหาผู้ใหญ่ ชายหนุ่มแนะนำให้เธอได้รู้จักกับเครือญาติของเขายังมีคุณหญิงคุณนาย ในมูลนิธิซึ่งมีคุณแม่ป้อมเป็นประธาน มีคุณพ่อของเขาเป็นนายทุนใหญ่ อนิกาเลยได้รู้ว่านอกเสียจากบ้านของเขาจะทำห้องสมุดแล้วยังมีจิตสาธารณะ เปิดมูลนิธิเพื่อคนชรา ถึงผู้สูงวัยเกษียณที่นี่น่าจะเป็นคนมีฐานะเสียส่วนใหญ่ ขนาดคุณแม่ป้อมยังสวมเดรสสีฟ้าอ่อน ลายดอกไม้สวยแลดูมีราคา เข็มกลัดบนหน้าอกเป็นเพชรแท้ ต่างหูเพชร กระเป๋าถือใบเล็กจิ๋วก็สวยสมวัยของคุณแม่ป้อม มีอะไรจ๊ะลูกมาหาแม่แต่หัววัน ลมอะไรพัดมา คุณแม่มองลูกชายแต่งตัวด้วยชุดสุภาพ ทว่าเหมือนจะอยู่บ้านเสียมากกว่าเพราะไม่เห็นว่าใส่เสื้อเชิ้ต มือถือซองเอกสารหน้าตายิ้มแย้มประหลาด ไม่ยอมปล่อยมือเมียอีกต่างหาก ผมมีของขวัญมาให้ ป๊าอยู่หรือเปล่าครับ ป๊าเหรอ เดี๋ยวมามั้ง ออกไปซื้อของกับลุงแจ่มนะลูก อ้อ งั้นรอป๊าก่อนค่อยให้ทีเดียว อคินตั้งใจว่าพอคุณลุงคนขับรถพาอาป๊ากลับเข้ามา จะได้บอกข่าวดี เขายังซื้อของฝากติดมือมาด้วยเป็นขนมไทยที่คุณแม่คุณป้าหลายคนชอบ คุณแม่ก็ชักชวนลูกสะใภ้เข้าห้องครัวไปก่อน หาอะไรให้ทานอย่างใจดี สองสามีภรรยามองหน้ากันยิ้มยิ้ม เป็นชายหนุ่มโน้มตัวลงไปจับมือเล็กขึ้นกุม สบประสานสายตาหวานซึ้งเสียจนคนตัวเล็กต้องหลบเลี่ยงไป คุณแม่ป้อมยืนอยู่ไม่ไกลจากทั้งสองคน กลอกตาไปมาอย่างสงสัย มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าจ๊ะ อนิกาหันไปทางคุณแม่อย่างเก้อเขิน เธอคงไม่กล้าเป็นคนพูด ค่ะ นิดนึงค่ะแม่ แม่ ผมมีอะไรให้ดูอะ ให้ดูเลยก็ได้ คนถือเอกสารตัดสินใจส่งซองสีน้ำตาลให้คุณแม่ แต่สะกิดแขนให้ดูคลิปวิดีโอก่อน เขาเปิดโทรศัพท์มือถือขึ้นมา เพื่อให้หล่อนได้ดูภาพเคลื่อนไหวด้วย ทั้งที่ยังไม่ทันได้แกะซองออกดูว่าข้างในเป็นกระดาษหรือเอกสารสำคัญอะไรที่ลูกชายว่า เท่านั้นแหละ ภาพขาวดำซึ่งเจ้าตัวที่ขยับไปมา ถีบแขนถีบขาวุ่นวายกับร่างกายตัวเองซึ่งยังไม่สมบูรณ์ดี เลขด้านบนสุดของจอ 12W6D ประมาณ 12 สัปดาห์ 6 วัน สาววัย50กว่าตะลึงงัน ประคองจับแท็บเล็ตด้วยมือทั้งสองข้าง หรี่ตามองดูให้ชัด ถึงแม้ว่าจอสี่เหลี่ยมขนาด10นิ้วกว่า ใหญ่พอที่จะมองภาพได้อย่างชัดเจน คุณแม่ป้อมดูวิดีโอสั้นๆเรียงกันหลายตอนจบแล้ว หันกลับมาจ้องลูกชายตาเขม็ง ไม่ดีใจเหรอ ถามหน้าเหลอหลา ด้วยสายตาที่ดุดันก้าวร้าวของหญิงตรงหน้า ไม่ได้ตั้งตัวก็โดนฝ่ามือพิฆาตเข้าบนต้นแขนเป็นล่ำสัน เพราะว่าใกล้มือที่สุด ถึงลูกชายจะมีมัดกล้ามแข็งแรง คุณแม่ก็ไม่คณามือ จนเจ้าตัวต้องร้อง โอ๊ยแม่ ตีผมทำไมอ่ะ ผมตั้งใจมากเลยนะ เห็นแม่บ่นว่าอยากได้หลาน เมื่อไหร่ลูกชายจะมีเมีย ผมตั้งใจกินแต่ของดีๆ ขยันทำการบ้านมากเลยนะแม่ หลานก็สวนหลาน แต่แก มันน่านักนะ เสียงตะคอกว่า ก่อนจะลดเสียงลงเพราะกลัวใครมาได้ยินเข้า หญิงสาวรีบเข้ามากอดแขน คุณแม่คะ หนูลืมกินยาเองค่ะ อย่าตีพี่เขาเลย ตกลงลืมเหรอ หญิงสาวส่ายหน้า ขยิบตาส่งสัญญาณให้เขา บอกว่าให้รับคำแก้ตัวของเธอหน่อย จะได้ไม่ถูกคุณแม่ตีจนแขนแดงไปหมด ชายหนุ่มไม่ได้สนใจ เพราะว่าหนังด้านไปแล้วคงไม่เจ็บไม่คัน ยังหันไปคุยกับแม่หน้าตาเฉย อ้าว แม่ อาป๋ากับแม่ไม่ใช่คนหัวโบราณนี่ ใช่เปล่าครับ สายตาของแม่บอกว่าใช่ ทั้งหล่อนและสามีอยากได้หลาน แต่ก็อยากให้ลูกชายแต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวก่อน ดันได้หลานแล้วจะบอกกับเพื่อนๆยังไง งั้นแม่บอกป๊าต่อแล้วกัน ผมไปดีกว่า ทุกอย่างเป็นเรื่องใหญ่โต เมื่อมีอีกหนึ่งชีวิตในหน้าท้องเนินนูนเล็กน้อย ทุกคนรู้เรื่องนี้ เพราะคนพูดน้อยที่สุด พูดบอกกับทุกคนด้วยตัวของเขาเอง เป็นเรื่องน่าดีใจเมื่อคนหนึ่งจำเรื่องราวของเธอได้ ส่วนเรื่องราวของลูกน้อย อคินก็ไม่เคยละเลยแม้เรื่องเดียว ครูแหม่มเป็นครูที่ใส่ใจกับงานสอนมากเสียจนลืมดูแลตัวเอง ต่อไปนี้ไม่ได้แล้วนะ ครูต้องหัดแบ่งเวลาให้กับลูกน้อยและสามีด้วย คนหนึ่งหันมาสอนคุณครูสาวเสียแทน ซุกฝ่ามือเข้าไปลูบหน้าท้องเนินนูนผ่านเสื้อสายเดี่ยวสีดำ หญิงสาวเปลี่ยนมาใส่กางเกงคนท้องแล้ว แม้ว่าเธอจะดูไม่อ้วนขึ้นเลยด้วยซ้ำ เรื่องยาก็รับประทานไม่ขาดแม้รู้ตัวช้าสักหน่อย แต่เธอไม่ได้ดื่มสุราหรือรับประทานยาซึ่งเป็นอันตรายต่อเด็กในครรภ์ คือแหม่ม ตั้งตัวไม่ทัน ตั้งอะไรไม่เห็นต้องตั้งเลยแหม่มจะตั้งอะไร น่าดีใจจะตาย เป็นข่าวดีต้อนรับวันเกิดผมเลยนะ ว่าที่คุณแม่ยกมือป้องปาก เธอลืมไปเสียสนิท อุ๊ย วันเกิดคุณอคิน ลืมสิครับหน้าแบบเนี้ย ชายหนุ่มทำงอน ทว่ายังไม่เลิกลูบหน้าท้องที่มีเจ้าตัวเล็กอยู่ข้างใน ด้วยท่าทางเอ็นดูหลงใหล ก่อนจะเปลี่ยนจากการใช้มือลูบเป็นปลายนิ้วเรียว ลากวนไปถึงสะดือ จนร่างบางสั่นสะดุ้ง ชิดขาเข้าหากัน เมื่ออารมณ์รันจวนรุมเร้า ตามองเรือนร่างกำยำข้างกายบนที่นอนนุ่ม อื้อ คุณอคิน อย่าซนสิ อย่าแกล้งแหม่มนะ คุณแม่มีอารมณ์อ่อนไหวง่ายดายในช่วงตั้งครรภ์ อคินถือโอกาสแทรกเรือนกายเข้าชิดใกล้ หลังสลัดเสื้อยืดลงพื้นไปอย่างไม่แยแส มือดึงผ้าห่มมาคลุมร่างของเธอและเขามิดชิด ทำอะไรคะ คลุมโปงทำไมหายใจไม่ออก พ่อจะขอคุยกับลูกหน่อยครับ ก็คุยดีๆ มาคลุมทำไม เสียงหวานกระซิบว่าชายหนุ่มที่กำลังจะเล่นอะไรสักอย่าง ในสถานที่มืดแคบ ท่าทางเจ้าเล่ห์ซุกซน มองเห็นเพียงแววตาเรียวรี ทั้งที่ปกติแล้วเขาไม่ใช่คนขี้เล่น แต่เมื่อปลายจมูกโด่งเป็นสันคมเคลื่อนลงต่ำ หยุดลงตรงบริเวณหน้าท้อง เธอหายใจเข้าเต็มปอดก่อนส่งเสียง กรี๊ด ร้อยวันพันปีไม่ใช่คนขี้เล่น อยู่ดีๆเขาดันอยากฟัดพุงเมียขึ้นมา เอาจมูกซุกไซ้ จับมือสองข้างวางทาบบนเตียง ล็อกคนตัวเล็กไม่ให้ขยับ เอาหนวดไถไปมาจนดิ้นพล่านๆจนสาแก่ใจ แต่พอภรรยามีอาการอาเจียน หน้ามืด เอายาให้รับประทาน เธอถึงได้รู้สึกดีขึ้นหลังหัวเราะมากไป แต่ว่ายังเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย นอนหลับยาวไม่ลุกยันเช้า เขาเลยไม่กล้าแกล้งต่อ นับว่าเธอโชคดีกับการเป็นคุณแม่ที่มีอาการแพ้ท้องน้อยมาก คนรอบกายคิดว่าคุณครูสาวแค่ป่วย เพราะพักผ่อนน้อยมากกว่าที่จะตั้งครรภ์ แถมก่อนหน้านี้อาหารอะไรที่เธอบอกว่าเหม็น มีคนเอาไปทิ้งหมด พอนึกขึ้นได้ว่าทำไมถึงได้ไม่รู้ตัวเลยก็มางอนเขา สงสัยว่าเมียท้องทำไมไม่บอก จะได้รีบกินยาจะได้รีบไปฝากครรภ์ ตาบ้า เสียงงึมงำว่า หลังขยับตัวตื่นได้ไม่นาน หรี่ตามองคนข้างกายยังพริ้มตานอน ไม่รู้ว่าเขาหลับไปกี่โมง แต่ไม่มากวนเธอเลยนี่สิ ประหลาด เธอก็คงไม่รู้ว่าเขาปล่อยให้เธอได้นอนสบายในอ้อมแขนถึงเช้า จะมาขอกินยกใหญ่วันนี้ทั้งวันหรือเปล่า ร่างบางในเดรสนอนลายลูกไม้ กางเกงขาสั้นหายเข้าห้องน้ำไปพักหนึ่ง ค่อยกลับมานอนเปิดโทรทัศน์ดูในวันหยุดสุดสัปดาห์ ขณะที่อาคินลืมตามองหญิงสาวเอากับข้าวในตู้เย็นมาอุ่นทานจนอิ่ม ค่อยลุกไปหาด้วยสภาพกางเกงขาสั้นตัวเดียว ทำไมไม่ปลุกครับ จะได้สั่งข้าวให้ กินนี่ก็ได้ค่ะ เพิ่งซื้อมาตอนดึกเอง แค่ไม่กี่ชั่วโมงมันไม่เสียหรอก แล้วเพิ่งจะลุกมาตอนเธอวางช้อนเนี่ยนะ อนิกาไม่ได้ถาม และไม่ทันที่เธอจะได้เก็บกล่องข้าวปลาราดซอสบนโต๊ะ เจ้าของห้องพลันคว้าไปวางบนเคาน์เตอร์ครัว หยิบผ้ามาเช็ดทำความสะอาดให้ ทั้งที่เธอบอกว่าจะทำเอง นอกจากเขาจะไม่ยอม ยังยกก้นเธอขึ้นนั่ง หัวใจดวงน้อยเต้นรัวแรง เมื่อสบประสานสายตาอบอุ่นอ่อนโยน เขาวางทาบมือบนโต๊ะ พร้อมกับส่งยิ้มหวานให้เธอ ดวงตาคู่สวยใสหลุบมองไร้ก้ามบนเรือนร่างกำยำ คงรู้ว่าเขาจะทำอะไร เขายังอุตส่าห์ถามเธออย่างนึกเป็นห่วง นอนอิ่มหรือยังครับ เวียนหัวคลื่นไส้ไหม นิดหน่อยค่ะ ไม่เท่าไหร่ เธอโกหก เบือนหน้าหนีไปอีกทางเพื่อกลบเกลื่อนแก้มแดงๆ ชายหนุ่มได้ทีคว้าเอวบางเข้ากอดแนบกาย ซึ่งแทรกเข้าหว่างกลางขาเรียวขาว เขาไม่พูดพร่ำทำเพลง ก้มหน้าลงจูบซอกคออย่างนิ่มนวล แตะริมฝีปากไปทั่วถึงทรวงอกงามกระเพื่อมเคลื่อนไหว เสื้อนอนบางๆถูกลิ้มชิมไปพร้อมกับปลายยอดปทุมฐานที่แข็งเป็นตุ่มตาย มือหนาสอดแทรกเข้ากางเกงตัวน้อย ผ่านกลีบงามชุ่มฉ่ำ อย่างไม่เกรงใจเจ้าตัวน้อยในท้อง อคินคิดว่าเขาไม่จำเป็นต้องขออนุญาต หากจะรักคุณแม่ในยามเช้า บนโต๊ะกินข้าวเหรอ เสียงหวานถามในสีหน้าเอียงอายอย่างเคย เธอแสนน่ารักสำหรับอีกคนที่แค่พยักหน้า หยัดยิ้มตรงมุมปากแทนคำตอบ เบาๆนะคะ ผมจะระวัง ว่าที่คุณพ่ออ่อนโยนกว่าที่เธอคิด เขาลิ้มชิมเรือนร่างอย่างนิ่มนวลกระทั่งเต้าตึงซึ่งขยายใหญ่กว่าเดิม แทรกกายเข้าหาเธออย่างเร่าร้อน ทว่าโอนอ่อนตาม บนโต๊ะกินข้าวก็ใช่ว่าจะไม่เคย ไม้สีดำแข็งแรงทนทานสมราคาคุยของเซลล์ขายเฟอร์นิเจอร์ หลังจากที่เจ้าของห้องเพิ่งถอยมาใหม่ เพราะตัวเก่ามันหัก ผู้ชายตัวโตใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก ไม่น่าเชื่อเลยว่าพ่อหนุ่มเอวดุจะกลายเป็นพ่อหนุ่มเอวหวาน สองขาเรียวที่โอบรัดรอบเอวสอบ ขยับเบาๆ หมุนวนเป็นวงกลม แต่ทำให้เธอรู้สึกถึงความล้ำลึก อนิกาคงไม่ไหว ร่างกายส่ายเร่า ส่งเสียงครวญครางปานขาดใจ เพราะติดใจสามีคนใหม่คนเดิม คุณอคิน เสียงหวานหวีดร้อง สะโพกงามกระตุกเกร็ง เมื่อเดินทางมาสุดทางฝัน เธอหายใจหอบโยน ทว่าตะบมจูบริมฝีปากหนาอยากได้รูป ช่องทางรัดร้อนกระตุกเป็นจังหวะ เร็วแรง ทำให้เรือนกายกำยำรุ่มร้อนราคะ กัดกรามแน่นเป็นสันนูน อคินฟุบหน้าลงบนไหล่มน ฝังกายแกร่งครั้งสุดท้ายเพื่อปลดปล่อย ราวกับว่าเขาพร้อมละทิ้งทุกสิ่งอย่าง แม้ทำได้เพียงตัวสั่นเป็นลูกนกตกรังในอ้อมแขนเล็กๆ ส่งเสียงคำรามราวสัตว์ป่าออกมา ทันทีที่การบีบรัดคลายตัวลง สองขาเรียวไขว้กันเหนือแก้มก้นแข็งแรง และสิ้นสุดหยาดหยดสุดท้าย หญิงสาวลูบไรผมเปียกปอนอย่างอ่อนโยน เพียงได้สุขสมในอ้อมกอดกันและกัน รอยยิ้มพริ้มพรายปรากฏบนใบหน้าแดงก่ำของเธอและเขา คนหนึ่งไม่ลืมบอกเรื่องสำคัญ ของขวัญอยู่ใต้หมอนค่ะ เห็นแล้ว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เขายิ้ม นึกถึงการ์ดใบเล็กซึ่งไม่มีมูลค่า แต่มีภาพถ่ายของเขาและเธอ และเจ้าตัวเล็ก ผลิตผลแห่งความรัก Happy Birthday อคิน ดวงอาทิตย์ของอนิกา